เมื่อเกิดพายุประหลาดฟ้าผ่าลงมาทำให้เขาได้เจอพ่อที่ตายไปแล้วอีกครั้ง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นตอนสุดท้ายจากซีรีส์ชุด Just Beyond เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับ 2 หนุ่มเนิร์ดเพื่อนซี้ที่มีชื่อว่าแซมและเมสันสองหนุ่มกำลังตื่นเต้นที่ได้เจอการ์ตูนเล่มโปรดเล่มสุดท้ายที่ตามหามานาน อย่างการ์ตูนเรื่อง Commander Canada ผู้ที่สามารถยิง Maple Syrup Blaster ได้ แม้พลังมึงหวานหน้าแดกจริงๆ ทั้งคู่ไม่รอช้าจ่ายตังค์หุ้นกันซื้อ ถึงแม้ว่าไอแซมจะออกเยอะกว่าก็ตาม ทั้งคู่กำลังตกลงกันว่าใครจะได้อ่านกี่วัน แต่แล้วตอนนั้นที่หน้าร้านหนังสือการ์ตูน ทั้งคู่ก็ได้เจอกับไอทอมมี่และแก๊งเด็กเวรหน้าที่ของเด็กเวรในหนังก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากทำตัวตูดหมึกแล้วก็เข้ามาบูลลี่ พวกมันแย่งหนังสือการ์ตูนของเขาไป มันเอาหนังสือการ์ตูนของทั้งคู่แกะออกมา และโยนลงไปพื้นที่เปียกน้ำจนหนังสือการ์ตูนของพวกเขาเปื่อยเป็นกระดาษเช็ดตูดกันเลยทีเดียว ทั้งคู่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ แซมก็บ่นว่ากูอยากให้ฮีโร่มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็มาจัดการส่งไอเด็กเวรทอมมี่ไปต่างมิติให้รู้แล้วรู้รอด เมสันก็ได้แต่บอกว่าเขานั้นเสียใจด้วย เขารู้ว่าหนังสือการ์ตูนเล่มนี้มีความหมายกับแซมมากขนาดไหน เพราะพ่อของเขาที่เพิ่งตายไปก็ชอบการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนหนูแซมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องที่พ่อเขาตาย หลังจากแซมกลับมาถึงบ้าน แม่เขาก็รออยู่ แม่เขาก็เฝ้ารอให้แซมกลับมากินข้าวที่บ้านเหมือนก่อนที่พ่อเขาจะตาย แต่แซมก็บอกกับแม่ว่าให้เลิกพยายามทำให้เขาลืมพ่อสักที แม่เขาบอกว่าเธอไม่ได้อยากให้แซมลืม แต่แม่ก็ยังอยู่ตรงนี้ทั้งคนเผื่อมึงจะลืมนะไอ้ลูกเวรดูเหมือนไอ้หนูแซมมันยังจะ move on ไม่ได้ ต่อมาคืนนั้นไอ้แซมก็ออกไปนอนอ่านการ์ตูนที่บ้านต้นไม้หลังบ้าน ที่เขากับพ่อเคยช่วยกันสร้างขึ้นมาค่ำคืนนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ความคิดถึงที่เขามีต่อพ่อนั้นมากขึ้นไปอีก บ้านต้นไม้ที่เขาทำกับพ่อนั้นยังไม่เสร็จดี พ่อเขาก็มาตายจากไปซะก่อน คืนนั้นจึงมีน้ำหยดลงมาใส่กองหนังสือการ์ตูนของเขา ไอ้บักแซมก็พยายามย้ายหนังสือการ์ตูนหนีน้ำและเอามือไปอุดรอยรั่วบนหลังคา แต่ตอนนั้นก็มีลมกรรโชกพัดมาทำให้หนังสือการ์ตูนของเขากำลังจะปลิว หลังคาก็ต้องอุดหนังสือก็ต้องหยิบแขนกูก็สั่นเอื้อมไม่ถึงละโว้ยแต่ความซวยก็ทวีคูณตอนนั้นฟ้าผ่าลงมาใส่บ้านต้นไม้จนพังทลายลงมาทั้งหลัง จนไอ้บักแซมนั้นสลบไปใครเห็นก็นึกว่าตาย แต่พอรุ่งเช้าไอ้แซมตื่นขึ้นมา ก็ต้องพบกับความแปลกประหลาดตอนนั้นเขานอนอยู่ในห้องนอนสุดหรู และได้เห็นรูปตัวเองเป็นนักกีฬาที่โคตรเก่ง แถมยังเป็นเพื่อนสนิทกับไอ้ทอมมี่เด็กเวรที่ชอบบูลลี่เขาอีกด้วย เขาก็ได้แต่นึกว่านี่ไม่ใช่บ้านกูนี่กูอยู่ไหน เสื้อผ้าก็ไม่ใช่ของเขา เขาเดินออกมาจากห้องเห็นรูปถ่ายครอบครัว ก็ได้แต่งงว่านี่มันไม่ใช่พ่อแม่กู เดินออกมาอีกนิดก็ได้เจอกับชายหญิงแปลกหน้า ที่ทำท่าทางเหมือนว่ากูเป็นลูกมึง อีแม่ปลอมก็เข้ามาถามลูกไหวหรือเปล่าเบเบ้แถมตอนนี้บ้านกูเลี้ยงหมาอีกตัว ตอนนั้นไอ้พ่อปลอมก็บอกว่า หมอบอกว่าลูกจะมีอาการมึนงง เพราะสมองลูกได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย จากการไปหม่งลูกบอล แต่แซมก็บอกกูเล่นบอลไม่เป็น ผมอยู่ในบ้านต้นไม้เมื่อคืน อีพ่อปลอมก็บอกลูกพูดบ้าอะไรของลูก ลูกนี่เก่งระดับจังหวัด พ่อใหม่คนนี้ก็พยายามเปิดรูปภาพในมือถือ เพื่อพยายามจะรื้อฟื้นความทรงจำของเขา แต่กลับทำให้ไอ้แซมงงหนักขึ้นไปอีก เขาบอกว่าเขาขอตัวไปนอนต่ออีกนิดแต่แล้วแซมก็แอบมุดหน้าต่างวิ่งหนีออกมา และมุ่งตรงไปยังบ้านเก่าของเขา พอแม่เขาเปิดประตูออกมาก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมพ่อหนุ่ม แซมก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็บอกว่าตลกมากแม่ ถึงแม้เมื่อคืนผมจะทำตัวงี่เง่าก็ไม่เห็นต้องแกล้งกันขนาดนี้ก็ได้ แม่เขาก็ถามไอ้แซมว่านี่ฉันรู้จักเธอหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ไอ้แซมก็บอกแน่สิก็คุณเป็นแม่ผม และบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของผม ของพวกนี้ก็เป็นของของผม ไหนจะบ้านต้นไม้อีก แต่พอเขามองออกไปดูก็ปรากฏว่า ตอนนี้ไม่มีบ้านต้นไม้หลังนั้นของเขาแล้ว ขณะที่เขายืนงงอยู่นั้น ก็มีชายคนหนึ่งเดินมา และนั่นก็คือพ่อของเขาที่ตายจากไปแล้วนั่นเอง แซมเรียกชายคนนั้นว่าพ่อแต่ดูเหมือนเขาก็จะงง ว่าอีเด็กคนนี้มันเป็นใคร แซมวิ่งเข้าไปกอดแต่ชายคนนั้นก็บอกว่าไอ้หนุ่มน้อยถ้าเองหลงทางพวกเราช่วยโทรหาพ่อแม่เองได้เด้อ ไอ้แซมก็บอกว่าคุณนั่นแหละพ่อแม่ของผม แต่ดูเหมือนสองคนนั้นก็ยังไม่เชื่อ แล้วก็เกิดงงงวยจะโทรแจ้งตำรวจ ไอ้หนูแซมได้ยินแบบนั้นจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้าน ตอนนั้นเองแซมก็ได้เห็นภาพประหลาด คล้ายการทับซ้อนของมิติเวลา เป็นภาพเมืองร้างทำให้เขาเริ่มจะเข้าใจแล้วว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น และดูเหมือนตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่ของเขาก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเพื่อนสนิทของเขาอย่างไอเมสัน เขารีบวิ่งไปที่บ้านของเมสันเคาะประตู พอเมสันเปิดประตูออกมาก็ทำหน้างงๆ แล้วก็ถามว่านายต้องการอะไร แซมก็บอกทำไมถามงั้นนะเพื่อน เราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอ ไอเมสันก็บอกนี่มึงกับไอทอมมี่แกล้งกูที่โรงเรียนยังไม่พออีกเหรอ จะตามมาแกล้งกูต่อที่บ้านเนี่ยนะ แบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะเว้ย ไอแซมก็งงกูเนี่ยนะจะแกล้งมึงกับไอทอมมี่ เมสันก็บอกว่าเออนะสิมึงนั่นแหละ หัวโจกตัวดีเลยฮะแซมก็พยายามอธิบายว่าเมื่อคืนเขาอยู่บนบ้านต้นไม้ แล้วอยู่ดีๆก็มีฟ้าผ่าลงมา รู้สึกตัวอีกทีเขาก็มาโผล่ที่นี่ แถมพ่อเขาก็ยังไม่ตายเฉยเลย แต่เมสันก็ไม่ฟังและกำลังจะปิดประตูใส่เขา แต่แซมก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอนุบาล เรามีภาษาลับที่ใช้พูดกันสองคน ฉันรู้ว่านายยังนอนกอดตุ๊กตาแมว นายจะคลื่นไส้เวลาได้กลิ่นชะเอมเทศ สะดือนายรูปร่างแปลกๆ แถมนายยังชอบตดเวลานายรู้สึกกลัว เมสันจึงตดไปหนึ่งทีเพราะว่าทุกอย่างที่มันพูดมานั้นเป็นเรื่องจริง แซมบอกว่าเขาคิดว่าเขากำลังอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน และเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เมสันแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขาได้ยิน แต่สุดท้ายก็ยอมช่วยเหลือแซม ทั้งคู่คิดว่าพายุที่เกิดขึ้น อาจทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับแซม เกิดรอยแยกระหว่างมิติ แซมพยายามหาเหตุผลว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา เมสันก็บอกว่าจากประสบการณ์ตามหนังสือการ์ตูน ตัวละครถูกส่งข้ามมิติมาเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่าง แซมยังบอกอีกว่านอกจากนี้เขายังเห็นภาพแปลกๆ เหมือนว่าทุกอย่างกำลังรกร้าง และกำลังจะตาย ไอเมสันก็บอกว่าชิบหายแล้ว นายกำลังจะติดอยู่ในมิติแห่งความตาย นอกจากนายจะหาทางกลับไปยังโลกของนายได้ก่อน ถ้านายบอกว่าบ้านต้นไม้พานายมาที่นี่ บางทีนั่นอาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะพานายกลับบ้านไปก็ได้ แต่แซมก็บอกว่าในจักรวาลนี้มันไม่มีบ้านต้นไม้ เมสันก็บอกว่างั้นนายก็ต้องสร้างมันขึ้นมา ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ว่าแล้วทั้งคู่ก็ไปที่โรงขายไม้ ที่บังเอิญว่าพ่อของแซมนั้นทำงานอยู่ เอ็ดดี้พ่อของเขาก็มาถามว่าพวกนายรู้ได้ยังไง ว่าฉันทำงานอยู่ที่นี่ ทางคู่ก็บอกเรารู้เรื่องคุณเพียบเลยแหละไม่อยากจะบอก แซมก็บอกว่ามันอาจจะฟังดูบ้า แต่เขามาจากอีก multiverse ที่มีคุณเป็นพ่อผม แต่เอ็ดดี้ก็ไม่เชื่อและกำลังจะไปเรียกตำรวจ ทันใดนั้นแซมก็พูดสิ่งต่างๆ ที่เป็นความลับที่มีแต่เขาที่จะรู้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของหมาตัวแรก ร้านที่เขาได้เจอกับเมียเป็นครั้งแรก และการ์ตูนเล่มโปรดของเขา ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง Commander Canada นั่นเองแซมยังบอกอีกว่าคุณกับผมในอีกมิติได้สร้างบ้านต้นไม้ด้วยกันแต่ตอนนี้มันถูกฟ้าผ่าและถล่มลงมาพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็มาอยู่ในมิตินี้แล้วเขาคิดว่าหนทางเดียวที่จะกลับไปได้คือการสร้างบ้านต้นไม้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งตอนนั้นเอ็ดดี้ก็เริ่มฟังสิ่งที่ไอแซมมันพูดแล้วบอกให้แซมกลับมาหาเขาที่บ้านในวันรุ่งขึ้นเย็นวันนั้นแซมกลับไปที่บ้านปลอมๆของเขาซึ่งดูเหมือนเวลาของเขาก็จะน้อยลงเรื่อยๆคืนนั้นเขาพยายามตีเนียนไปกับพ่อแม่ปลอมๆเพื่อไม่ให้พวกเขานั้นสงสัยเช้าวันต่อมาเขารีบกลับไปที่บ้านของแอนดี้เพื่อดูที่หลังบ้านเพื่อจะสร้างบ้านต้นไม้ร่วมกันอีกครั้งแซมก็บอกว่าอีกมิติหนึ่งเราทำบ้านด้วยกันแต่ส่วนหลังคานั้นยังไม่เสร็จแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะบอกสาเหตุว่าแอนดี้เขาได้ตายลงไปก่อนตอนนั้นเจนนี่เมียเขาก็มาถามว่านี่คุณจะเอาจริงๆเหรอที่จะมาสร้างบ้านต้นไม้หลังบ้านของเรากับเด็กแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้แอนดี้ก็บอกว่าแซมรู้เรื่องเกี่ยวกับเขามากและมันทำใจยากมากที่จะไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดออกมาถึงแม้สิ่งที่เขาพูดออกมาจะเชื่อยากแต่ถ้าเขาไม่ได้โกหกเราเราก็กำลังช่วยเด็กคนหนึ่งให้ข้ามมิติกลับไปหาพ่อแม่ของเขาได้หรือถึงแม้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันจะโกหกเราก็จะได้ช่วยเด็กคนนี้ให้รู้สึกหายเหงาแถมได้บ้านต้นไม้อีกหนึ่งหลังก็ไม่เลวเหมือนกันใช่ไหมล่ะเจนนี่ได้ยินดังนั้นก็เข้าใจแต่ก่อนจะเริ่มพวกเขาไปหาอะไรกินเติมพลังกันก่อนจะดีกว่าซึ่งก็เป็นร้านประจำเหมือนที่แซมเคยกินกับพ่อแม่เขาจากนั้นทั้ง3คนก็เริ่มสนิทกันพากันไปซื้อไม้ขนขึ้นรถกระบะแซมก็ได้ใช้เวลากับแอนดี้พ่อของเขาแบบที่เขาคิดถึงมาตลอดจากนั้นพวกเขาก็เริ่มลงมือสร้างบ้านต้นไม้เจนนี่บอกกับแซมว่าเธอไม่เคยเห็นแอนดี้มีความสุขสนุกแบบนี้มาก่อนเลยแซมก็ถามว่าแล้วทำไมพวกคุณไม่มีลูกเจนนี่ก็บอกว่าเธอก็อยากมีแต่ก็เป็นแผนในอนาคตและถามว่าตัวเธอเองในอีกมิติเป็นแม่แบบไหนกันแซมก็บอกว่าคุณเป็นแม่ที่เยี่ยมที่สุดแต่ขณะที่พวกเขากำลังมีความสุขสนุกกันอยู่นั้นแซมก็ได้ยินเสียงเรียกของแม่เขาและได้เห็นภาพมิติที่บิดเบี้ยวอีกแล้วเขาได้สลบไปและดูเหมือนว่าเวลาของเขาก็ใกล้จะหมดลงทุกทีเขาฟื้นขึ้นมาและเล่าให้แอนดี้และเจนนี่ฟังว่าถ้าหากไม่รีบเขาต้องติดอยู่ในมิติคนตายนี้ไปตลอดกาลวันต่อมาพวกเขาจึงรีบลงมือกันแต่เช้าและดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีพายุฝนขนาดใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นมาตัวของแซมก็เหมือนกำลังสั่นไหวไปกับกระแสความบิดเบี้ยวสุดท้ายบ้านต้นไม้ที่ทั้ง3คนช่วยกันสร้างก็เสร็จสมบูรณ์เจนนี่บอกว่าการได้ลองเป็นพ่อแม่ของเธอก็สนุกดีเหมือนกันและแล้วตอนนั้นฝนก็ตกลงมาคืนนั้นเมสันก็ได้เอาของขวัญมาให้แซมเพื่อเป็นการบอกลาเพื่อนสนิทต่างมิติแซมได้บอกลาทุกคนแต่เมื่อเขาได้กอดลาแอนดี้เขาก็เกิดเปลี่ยนใจและขอร้องไม่ให้แอนดี้ไปเขาบอกว่าถ้าเขากลับไปเขาก็จะไม่ได้เจอแอนดี้อีกไม่ได้เจอพ่อของเขานั่นเองแอนดี้ก็ถามว่าทำไมล่ะแซมจึงยอมบอกความจริงว่าอีกมิติหนึ่งแอนดี้พ่อของเขาได้ตายไปแล้วการที่แซมได้อยู่กับพ่ออีกครั้งเขาไม่อยากให้มันจบลงเลยเขาอยากอยู่แบบนี้ตลอดไปเขาคิดถึงพ่อแต่ตอนนั้นแอนดี้ก็บอกกับเขาว่าแม่นายคงใจสลายถ้านายไม่กลับไปและถ้าพ่อนายยังอยู่เขาก็คงอยากให้นายกลับไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เหมือนกันแซมก็เข้าใจและได้บอกรักพ่อเป็นครั้งสุดท้ายตอนนั้นก็มีฟ้าผ่าลงมาและแซมก็ได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นในโรงพยาบาลโดยมีแม่ของเขานอนรออยู่ข้างๆแซมบอกแม่ของเขาว่าเขาได้ไปเจอพ่อมาพ่อช่วยให้เขาหาหนทางกลับมาได้รวมทั้งแม่ของเขาเองก็ช่วยเหมือนกันและทั้งสองแม่ลูกก็ได้กลับมารักใคร่กลมเกลียวกันอีกครั้งหลายวันต่อมาแซมได้ออกจากโรงพยาบาลและเมื่อเขาได้ไปดูที่ซากบ้านต้นไม้ ก็ได้พบกับชื่อที่สลักไว้ของแอนดี้และเจนนี่จากต่างมิติ ดูเหมือนไอ้บ้านต้นไม้นี่แหละจะเป็นสื่อกลางในการข้ามมิติอย่างไม่ต้องสงสัยเป็นแน่ สุดท้ายแซมและแม่ก็วางแผนจะสร้างบ้านต้นไม้ขึ้นมาใหม่ด้วยความรักและความคิดถึงพ่อของเขา อย่างที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอน The Tree House การที่คนที่เรารักต้องจากไป ใครๆก็ต้องเจอกันทั้งนั้น หากเสียใจอะไรอาวรณ์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็อย่าลืมคนที่ยังอยู่ อย่าเสียใจจนไม่ได้หันหลังกลับมามองว่า เรายังมีอีกหลายคนที่เรารัก ขอให้เราเอาใจใส่ดูแลกันและกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าหากได้เจอคนที่เรารักที่จากไปแล้วอีกครั้ง คุณจะใช้เวลานั้นทำอะไรด้วยกัน คอมเมนต์มาเมาส์กับเพื่อนๆกันได้สำหรับตอน The Tree House ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.4 คะแนน สุดท้ายก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate กันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกะเนกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ